เอาว่าเนี่ยใกล้เคียงยุคพ่อเนียมปู่สุขแล้วกัน ผมคุ้นมากนะครับ เนี่ยถ้าไปเจอเนื้อตะกั่วแบบนี้นะ เป็นปู่สุขปู่เอี่ยม จ่ายตังค์เขาซะ นะฮะ เนี่ย นะครับ เก่าไหมล่ะเนี่ย พี่ๆดูเอานะครับว่าเก่าไหม นะฮะ แหมวันนี้จะมาพูด topic เรื่องทองผสมไงมาตะกั่วได้ไงไม่รู้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมยินดีที่จะอธิบายแล้วก็ยินดีที่จะ นำเสนอ นะฮะเนี่ย แบบนี้ นะครับเก่า มากนะฮะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องเลยนะครับขอบคุณครับ